สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับการรีวิวแบบเต็มและละเอียดของ FN FAL รุ่นปี 2025 ปืนเล็กยาวประจำกายที่ถูกนำกลับมาพัฒนาใหม่ ในรูปแบบทันสมัยของตำนานที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์ปืนรุ่น FAL ดั้งเดิมเคยได้รับฉายาว่า The Right Arm of the Free World หรือแขนขวาของโลกเสรี เนื่องจากชื่อเสียงที่ได้จากความทนทานการออกแบบที่แข็งแรง และสมรรถนะในสนามรบที่เหนือชั้น และในปี 2025 นี้ FN Herstal ได้คืนชีพไอคอนตัวนี้อีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่ ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งแบบ ดั้งเดิมเข้ากับสมรรถนะที่เหมาะกับนักยิงนักสะสม และผู้ใช้งานมืออาชีพ ในยุคปัจจุบันรีวิวนี้เราจะพาทุกคนไปดูตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกสมรรถนะจุดขายที่โดดเด่นราคาไปจนถึงข้อสรุปว่าปืน FN FAL 2025 จะคู่ควรกับชื่อเสียงระดับตำนานหรือไม่ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก FN FAL 2025 ยังคงเอกลักษณ์ที่จดจำได้ทันทีของดีไซน์คลาสสิกแต่ก็เสริมรายละเอียดสมัยใหม่ ที่ทำให้เข้ากับโลกอาวุธปืนในปัจจุบันตัวปืนบนและล่างถูกออกแบบใหม่ ด้วยโลหะผสมพิเศษ ที่มีน้ำหนักเบาลงแต่ยังคงความทนทานลำกล้องใช้เทคโนโลยี COHAMMER Forged แบบ Free FLOATING และเกลียวปลายกระบอกเพื่อรองรับการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ได้หูจับหน้า Handguard ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ด้วยราง MLOK รอบด้านเพื่อให้ผู้ใช้ติดตั้งกล้องจับแท่นจับหรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆ ได้สะดวก อีกทั้งยังมีราง Picatinny เต็มความยาวด้านบนสำหรับติดกล้องเล็งและอุปกรณ์มองกลางคืน ก้นปืนแบบพับและยืดหดได้ช่วยเพิ่มความสะดวก ทั้งในการยิงการเก็บ และการพกพาทำให้รุ่นใหม่นี้ยังคงเคารพรากเหง้าของ FAL ดั้งเดิม พร้อมกับเติมเต็ม ด้วยการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ และความเป็นโมดูลาร์ ในด้านสมรรถนะ FN FAL 2025 ยังคงมอบสิ่งที่ผู้ใช้งานคาดหวัง จากปืนประจำกายระดับตำนานนั่นคือพลังความน่าเชื่อถือ และความแม่นยำปืนนี้ยังคงใช้กระสุน 7 62x 51 เนโทให้แรงยิงดุดันเหมือนเดิม เหมาะทั้งการยิงระยะไกลและสถานการณ์ประชิดระบบแก๊ส ได้รับการปรับปรุงให้ทำงานลื่นไหลขึ้นลดแรงสะท้อนถอยหลังเพื่อให้ผู้ยิงควบคุมได้ดีและยิงต่อเนื่อง ได้ไวขึ้นไกปืนได้รับการปรับแต่งให้คมและคาดเดาได้ง่าย ช่วยเพิ่มความแม่นยำทั้งสำหรับผู้ใช้มืออาชีพ และพลเรือนการทดสอบจริงพบว่าปืนสามารถยิงกลุ่มกระสุนได้แน่นในระยะกลางถึงไกลอีกทั้ง ยังทนทานต่อการยิงต่อเนื่อง โดยไม่ร้อนเกินไประบบ โดยรวมยังคงความเชื่อถือได้สูงแม้ ใช้งานในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายยืนยันว่า FN ยังคงรักษามาตรฐานการผลิตอาวุธที่พร้อมสำหรับสนามรบ เมื่อพูดถึงจุดขายที่โดดเด่น FN FAL 2025 โดดเด่น ในหลายด้านจุดแข็งหลักคือการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับนวัตกรรมสมัยใหม่ มันยังคง DNA อันเป็นตำนานของ FAL แต่ถูกเสริม ด้วยคุณสมบัติที่ผู้ใช้งานยุคใหม่ ต้องการไม่ว่าจะเป็นรางติดตั้งอุปกรณ์ระบบควบคุมแรงถอยหลังที่ดีขึ้น หรือการออกแบบที่สบายขึ้นในการใช้งานอีกจุดที่น่าสนใจคือความอเนกประสงค์ เพราะมันสามารถใช้ได้ทั้งงานยุทธวิธีการยิง เพื่อความแม่นยำ หรือแม้แต่เป็นปืนสะสม FN ยังลดน้ำหนักลงจากรุ่นเก่า ทำให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นโดยไม่เสียความแข็งแรงสำหรับผู้ นี่หลงใหลในปืนระดับตำนานรุ่นนี้ถือเป็นทั้งเกียรติประวัติและเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า ในแง่ของราคา FN Herstal จัดวาง FAL 2025 ไว้ในกลุ่มพรีเมียม ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเมื่อดูจากคุณภาพการผลิตมรดกทางประวัติศาสตร์ และเทคโนโลยีที่อัปเกรดราคาที่แน่นอนอาจแตกต่างตามตลาดแต่โดยรวมถือว่าอยู่ในระดับสูงเมื่อเทียบกับปืนเล็กยาวสมัยใหม่ ทั่วไปกลุ่มเป้าหมายจึงน่าจะ